หลายหน่วยงานนะคะก็เริ่มที่จะเข้าพื้นที่เพื่อมอบเครื่องนุ่มห่มกันหนาวให้กับประชาชนผู้ที่อยู่บนพื้นที่ห่างไกลค่ะโดยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะโดยมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งร่วมกับมูลนิธิบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนมอบเครื่องกันหนาวช่วยเหลือราษฎรชาวไทยภูเขาในเขตพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดโครงการต้านภัยหนาวประจำปี 2567 ซึ่งมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งร่วมกับมูลนิธิบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดขึ้นพร้อมร่วมมอบสิ่งของเครื่องกันหนาวช่วยเหลือราษฎรชาวไทยภูเขาในเขตพื้นที่ตำบลปางหมูและตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนรวม 1,000 ครอบครัวโดยนำผ้าห่มกันหนาวจำนวน 1,000 ผืนพร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 8 รายการไปมอบช่วยเหลือราษฎรชาวไทยภูเขาหลังจากที่ฝนหยุดตกส่งผลให้สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยเฉพาะบนพื้นที่สูงอากาศเริ่มหนาวเย็นลง
จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเป็นจังหวัดชายแดนห่างไกลผู้คนมีรายได้น้อยและภูมิประเทศก็เป็นป่าเขาในช่วงฤดูหนาวอากาศจะหนาวเย็นมากสำหรับสิ่งของเครื่องกันหนาวและเครื่องอุปโภคบริโภคที่นำมามอบช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนในปี 2567 นี้ค่ะคิดเป็นมูลค่ารวม 650,000 บาทและในปีนี้ได้คัดเลือกเห็นควรจัดโครงการต้านภัยหนาวทั้งสิ้นรวม 43 จังหวัดในทุกภูมิภาคเตรียมผ้าห่มกันหนาวและเครื่องอุปโภคนำไปแจกจ่ายแก่ผู้ยากไร้รวมทั้งหมด 51,500 ชุดคิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 34 ล้านบาท ซึ่งแน่นอนว่าช่วง